ผู้หญิงออกมา
อุ๊ยอะไร
ออกมานะ
เสียงดัง
ไม่ได้พูดมาเจ้านายคุณอยู่ไหนแล้ว
นี่นี่ไม่เอานะ
ออกมา
เดี๋ยวคุณเติ้ลคุณเติ้ลคุณเติ้ลมีอะไรแล้วคุณเติ้ล
คุณไม่คู่ควรพูดกับผมหรอกคุณก็หลอกลวงผม ออกมานะแม่ตัวดี
คุณเติ้ลคุณเติ้ลฟังผมก่อนสิคุณเติ้ลใจเย็นนะ
ออกมานะแม่ตัวดี
คุณเติ้ลเดี๋ยวก่อน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีหน้ามาถามอีกเหรอแม่ตัวดีคุณทำผมซะแสบเลย
พูดอะไรก็ระวังหน่อยฉันฟ้องคุณได้นะ
ผมฟ้องคุณต่างหากเล่าทำไมโฆษณาเป็นอย่างนั้นตอนแรกก็บอกให้ผมน่ะเป็นฮีโร่เก่งที่สุดโดดจากข้างบนลงมากลายเป็นชีเปลือยไปแล้วผมมีหน้ามีตาเนี่ยทำให้เสียชื่อผมหมดแล้วต่อไปจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนจะบอกยังไงกับลูกบ้านผมล่ะ
คุณเติ้ลใจเย็นนะโอ้ย
ตามสัญญาที่เราทำด้วยกันเรามีสิทธิ์ที่จะตัดต่อโฆษณายังไงก็ได้นะ
ตัดบ้าตัดบอสิให้หมอตัดให้เซ่อย่ามาแกล้งกันนะ
นี่คือนโยบายของเรา ผลการโฆษณาออกมาดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวกับภาพพจน์ของคุณนะ
โอ้ที่จริงตั้งใจหลอกผมตั้งแต่แรก
อย่าพูดอย่างนั้นสิเราก็หลอกใช้กันละกันนั่นแหละยังไงคุณก็ได้ออกทีวีแล้วอะดูตลกไปหน่อยแต่ก็อาจจะทำให้คุณดังได้นะ ฉันก็ดีใจแทนคุณนะคุณไม่น่าจะเกลี้ยกล่อมเลย
ไม่ต้องพูดมากแล้วนะ ยังไงโฆษณานี้ก็ห้ามออกอากาศนะออกอากาศไม่ได้
ตามสัญญาคุณไม่มีสิทธิ์ยับยั้งเรื่องนี้
ไม่มีสิทธิ์เลยเขียนไว้หรือเปล่า
ผมจะบอกคุณแต่ว่าคุณไม่ยอมให้ผมบอกเลย
อะไรนะ
เอาล่ะฉันจะบอกคุณก็ได้นะโฆษณาออกทีวีตอนห้าโมงเย็นคืนละห้าครั้งเป็นเวลานานหนึ่งเดือน ถ้าฉันเป็นคุณนะฉันจะยอมรับความจริง
ยอมรับความจริง
ถ้าคุณมาตีโพยตีพายอีกฉันจะเรียกตำรวจ
เรียกสิเรียกเลยจ้ากับเห็นกลัวเลยเฮ้ยปล่อยได้หน้าตัวเมีย บอกเลยวะบอกเลย
ไม่มีไม่บอกมันเอาจริงเอาจริงมันวางใหญ่แล้ว อาสามกลับมากันดีแล้วโฆษณาเขาออกอากาศแล้วนะเนี่ย
นั่ง
เลยนั่งเลยยอดเลยยอดเลยเห็นไหมโน่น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 เห็นไหมเห็นไหมดู
ยอดยอดยอด
โอ้โห
นี่แหละนี่แหละ
โอ้โห
ยอดยอดดูหน้าเลยยอดจังเลย
ใช่เออ อ้าวมันจะไม่โดดนะอ้าวไม่เห็นหน้าเลย
เฮ้ยนั่นกางเกงอาสามนี่นะทุเรศจริงๆเลย
อ้าว
แกก็ว่าทุเรศนะ
เหลวไหลจังเลยเออ
เมื่อกี้ฉันไปบอสัตว์เข้ามานะผู้หญิงคนนั้นมันเหลวไหลกว่าอีกอ่ะกำนันไปมาเหรอ
เขาก็ไหนบอกว่าจะช่วยเพื่อนฝูงสุดท้ายตัวเองออกกล้องคนเดียว
ขายหน้าหน้ากล้องเซ่แกชอบหรือไง
谁共谁一起，缘分冥冥之。